สวัสดีครับทุกคน ทุกคนทำการบ้านเสร็จแล้วก็มาเล่นเกมกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับช่องหนังปลื้อฟิวเจอร์ครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Among Us นะครับเออผมผมจะบอกว่าตอนนี้ผมแต่งตัวให้เหมือน Among Us ด้วยนะครับ Among Us ตัวสีฟ้าครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยนะครับ แต่งตัวเป็นสีฟ้าให้เหมือนชุด ผมก่อนนะครับ ให้เหมือนให้เหมือนชุดผมก่อน สีฟ้า สีฟ้า ถ้าของผมเป็นสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะ สีน้ำเงินนี่แหละ ไม่ใส่ ไม่ใส่มันก็ดูว่างไป ปึ๊บ เอาหมวกแล้วกัน ใส่อันนี้ ไม่ต้องใส่เม็ด ใส่อันก็พอ การยิงเลเซอร์ นี่ยิงเลเซอร์ ไปแต่งตัวกัน อ่ะ อันนี้เจ็ดเต็มเจ็ดทับแปด ปอเจ็ด <laughs> ปอเจ็ดทับแปด มันมีด้วยเหรอ นี่ อ้าว หลุด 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 ไอ้อยากเป็นสีฟ้า อยากเป็นสีนี้ อือใส่ไปไง แล้วก็ขาวเหมือนเดิมอ่ะ สีฟ้าก็มีคนยืม แล้วก็เอาไปอ่ะ โอ้ ไม่ ไม่ งั้นก็เอาสีขาวเลยแล้วกัน อ่ะ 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 เอาพร็อพสีขาว นี่ อ่ะ แค่นี้ก็พอ โอเค เป็นคุณหมอ คุณหมอใส่หมวกอันนี้มันได้เหรอ มันเข้ากันเหรอ ก็ต้องอันนี้สิ เข้ากันตั้งเยอะ ไหนดูดิ สตาร์ทกันเลยเร็ว เนี่ยสิบ สิบเต็มห้า สิบเต็มห้า ปึ๊บ ปึ๊บ สตาร์ทกันเร็วๆ สตาร์ท มือไวมากเลยผมเนี่ย มือไวมาก มือไวมากๆ กดสตาร์ทได้รัวๆเลย เฮ้ย เฮ้ย ทำไมชุดเป็นแบบเนี้ย ถ้ามันมีชุดแบบนี้เหรอ มันเป็นชุดหรือว่าอะไรอะ ของผมไม่มีนะ เดี๋ยวต้องซื้อเอา อ้าว หายไปเลยตรงนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว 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 โอเค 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 ได้แล้ว สี่ สาม สอง หนึ่ง ไปเล่นกัน ไหน คือเป็น crewmate หนึ่ง impostor เองเหรอ เป็น crewmate อุ้ย cafeteria มี quest อยู่ห้องบน quest อะไร โอ้อยากให้เป็น quest ด้านล่างอะ quest ตรงเนี้ย โอ้ โหย quest ตรงเนี้ยครับ quest ตรงนี้อู้หู เดี๋ยวมืดมาก มีคนดูกล้องวงจรปิดอยู่ด้วย เขาคงไม่เห็นผมหรอกมั้ง มีคนเข้าไปเยอะละ ว่าจะไปดูตรงมุมมองกล้องวงจรปิด มีคนชื่อจุดด้วย มีคนชื่อจุด จุดอะไรอ่ะ จุด ปึ๊บ อ่ะ อ่ะห้องไฟไปห้องไฟ ไฟ ดูสายแต่ละสาย โอ้โห สายแต่ละสายนี่คือพันกันมั่วไปหมด สีชมพูออกแดงๆ กด report report เฮ้ย สวยอันนี้ เอ้า เอ้า ตายแล้วเหรอ จุด เอ้า เอ้า เดี๋ยวนะ โดนออกไปหรือว่ายังไง วัดวัดบลูด อ่ะ โหวตใครอะ red เหรอ โอเค โอเค โหวต red บอกทุกคนว่าตอนเนี้ยถ้าเวลาบวชแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย red ก็บวชแล้วแล้วไงเพื่อน red คนไหน ถ้ามีคนชื่อ red นี่คืองงนะเนี่ย สรุปคือ red คนนี้เป็นชื่อหรือว่า red เป็นสี อืม อ่ะ อ้าว ยังไม่ทำทำอะไร ยังไม่ทันทำอะไรเลย ขอไปดูก่อนชุด ชุดมันมี อ้าวมันมีแค่นี้นะ แล้วมันเอามาจากไหน เอามาจากอุปกรณ์เหรอ หรือเป็นน้องหมา หรือเป็นอะไร อ่าอันนี้ต้องใช้ อันนี้หัวใจ โอ้โห เดี๋ยว มันมีไหมอ่ะ แล้วอะไรไม่มีเลยเหรอ พวกชุด หาเมื่อกี้ก่อน อ้าวต้องมันเขาซื้อตั้งแต่ตอนไหนอ่ะ เขาซื้อมันตั้งนานแล้วเหรอ หรือไง อ่ะ ซื้ออะไรสักหน่อย ซื้ออะไรสักหน่อย สักหน่อย
อ้าวฮัลโหล
อืม เอาอะไรดีนะ อะไรดี
อย่าดังดิ
อืม
Among Us
เออ เอานี้ดีไหม อันนี้ดีไหม <laughs> เฮ้ย
มันบอกเป็น Among Us
เอาอันนี้แล้ว กัน ซื้อไม่ได้ <laughs> เมื่อกี้จะมัวเข้าไปตรงนั้นทำไม อ๋อเฉยๆโอเค สีเขียว สาม สอง หนึ่ง let's go ไปเล่นกันเลย ไปเล่นกันเลย รูเมท เฮ้ย อันนี้เป็นนางฟ้าเหรอ เมื่อกี้เป็นเหมือนเป็น angel เห็นอ่านว่า angel นะเมื่อกี้ วืบ อ่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่า ทำ quest ตรงนี้ให้หมด แล้วถ้ามันมี ถ้ามันมีกระจายไปที่อื่นก็ทำตรงนี้ให้หมดก่อน เอ๊ะ quest quest เฮ้ย เดี๋ยวนะ มุดเข้ามุดออกได้ด้วยเหรอ โอ้ ว้าว สุดยอดมากครับ โอ้ โห อยากเข้าอ่ะ อ่ะ ไปตรงนี้ โอเค มีแอดมินสองอัน นะครับ เฮ้ย ผมไม่เคยรู้เลยเนี่ยว่ามันสามารถทำอย่างนี้ได้ เออสีน้ำตาลตายอีกแล้ว อ่ะ W H O O จะเว้นวรรคด้วยตัวไหว เอ๊ะ แปด เจ็ด หก ห้า สี่สามสองหนึ่งเอ้ยลืมบท บทไม่ทันน่ะลืมบท แต่ว่าต้องรอให้อันนั้นหมดก่อน โอ้ยลืม ลืมอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวทำ quest ข้างล่างก่อน ที่ตกลงกันเอาไว้ ปุ๊บ กึบ จิ๊บ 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 เนี่ยแล้วก็โหลด ปึ๊บปุ๊บ เร็วดิ เน็ตเบ พวก สีส้มตาย ปึ๊ก โอ้ โห ลิฟ ลิฟ จะบอกเป็นชื่อตัวเองเหรอ ที่ไหน นะขอพิมพ์แป๊บนึงเฮ้ยคนใครอะใคร เขียวเหรอ เขียวนี่ เขียวนี่ อ้าว โอ้ย เพื่อนน่าจะเห็นตอนผมมุดท่อนะ เฮ้ย นี่ มุดท่อแล้ว เฮ้ย ไม่ไหวจริงๆจริงๆ ไม่ใช่ impostor อะ อ่ะ อุ๊ สีน้ำเงิน เหลืออยู่ประมาณ เอ้ยไม่ใช่สิหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคน blue blue no blue ไม่ใช่ เอ้ยหรือว่า blue จริงๆ ถ้าผมไปปกป้อง impostor นี่คืองงนะเนี่ย เจ็ด หก ห้าสี่สาม สองหนึ่ง เอาเหลือง <laughs> เอาเหลืองแทนเหรอ เมื่อกี้เห็นว่าเป็น blue นี่นะ ตุ๊ดตุ๊ด อ้าว อีกแล้วเหรอ ที่เราเป็น impostor เหรอ เฮ้ยเลเวลหกเอ้ยเลเวลห้าแล้ว ว้าว เฮ้ยได้เลเวลแล้วซื้ออะไรดี ซื้ออะไรดีซื้ออะไรดีสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงเยอะไปเปล่า มันมีที่แบบซื้อเยอะๆไหม เมื่อกี้มันอยู่ตรงไหน ตรงนี้เหรอ มันเหมือนจะเป็นตรงนี้ หมดนี้ตั้งเยอะอะ ส่วนใหญ่ตรงนี้จะเป็น อันนี้หมดเลย เดี๋ยวนะแล้วนั่นมันอยู่ตรงไหนอะอยู่ตรงนี้เหรอ แล้วที่มันเยอะๆที่ไปดูเมื่อกี้อยู่ตรงนี้ใช่ไหม อ่ะซื้อนี้แป๊บ อยากได้สัตว์เลี้ยงอะแต่สัตว์เลี้ยงยังไม่มาเลยอะ นี่สวัสดี สวัสดีครับ อ่ะแล้วก็แว่น ซื้อแว่น อ่ะอ้าวอ้าวไม่ได้เหรอ อ๋อนี่ซื้อแล้ว โอเค เงินยังเหลือ หัวใจยังเหลือซื้ออะไรดี นี่แล้วกัน เป็นลูกอม ซื้อยังนี่คือซื้อซื้อแล้ว มาใส่กัน นี่ เกินเกินมีการเขินด้วย <laughs> น่ารัก อ่ะ ทุกคนก็ไปอย่าลืมทบทวนบทเรียนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด กดไลค์ ไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์แล้วก็กดกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับในวันนี้บ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย